และตอนนี้นะคะฝันก็อยู่ท่ามกลางสมุนไพรพื้นบ้านที่มีหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ และใครจะคิดคะว่าสมุนไพรพื้นบ้านเหล่านี้จะสามารถนำมาทำเป็นเครื่องสำอางได้ วันนี้ยุวชนอาสาพาเลาะก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กลุ่มแปรรูปสมุนไพรสตรีบ้านระกาใต้อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นชุมชนที่ผลิตเครื่องสำอางจากสมุนไพรพื้นบ้านในท้องถิ่นนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนั้น ตามฝันกันมาเลยค่ะ โอ้สมุนไพรเยอะเลยนะคะเนี่ย
จ้า
สวัสดีค่ะแม่วัฒนา
ค่ะสวัสดีจ้ามาจากไหนคะลูกเนี่ย
มาจากราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะแม่
อ๋อราชภัฏเหรอ
วันนี้หนูจะมาเรียนรู้การทำสมุนไพรกับคุณแม่นะคะ
ค่ะ
และสมุนไพรที่อยู่ด้านหน้าเราทั้งหมดนี้นี่คือมีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้จะเป็นไพลนะลูกนะเป็นไพลตากแห้งแต่ยังไม่ได้อบฆ่าเชื้อทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้านี่ยังไม่ได้อบฆ่าเชื้อเวลาเราจะผลิตเราถึงจะอบฆ่าเชื้อตัวนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันตากแห้งตัวนี้ก็จะเป็น
อืม
ลูกมะกรูดกับใบมะกรูดที่จะทำเป็นเครื่องหอมทำให้หอม
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะเป็นขมิ้นซึ่งเป็นตัวหลัก <coughs> ที่เราใช้ผลิต
อ๋อ
เป็นผลิตภัณฑ์ทุกวันนี้ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหนานเฉาเวยหรือป่าช้างเหงาตัวนี้รับประทานได้
อืม อ
นะตัวนี้แก้โรคความดันโลหิตสูงหรือเราก็มาทำเป็น
ืม
เครื่องอบไอน้ำหรือลูกประคบก็ได้ตัวนี้นะคะ
อ๋อ อย่างนี้นะคะ หนูทราบมาว่าที่เนี่ยเขาใช้สมุนไพรเหล่านี้ไปทำเครื่องสำอางด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
และหนูอยากจะทราบถึงจุดเริ่มต้นที่คุณแม่เริ่มทำสมุนไพรอะค่ะว่ามีความเป็นมายังไง
ความเป็นมามันก็มาจากไก่ชนลูกครั้งแรกมันก็มาจากไก่ชน
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยคุณตาที่บ้านแกเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะแกก็ชอบชนไก่แกเลี้ยงไก่ชนที่เวลาไก่มันไปชนกันกลับมาเนี่ยมันจะมีแผลเวอะหวะตามใบหน้ามันเพราะมันโดนเดือยแทงเนาะ
ค่ะ
บางทีมันก็จะติดไอ้พวกโรคผิวหนังมาด้วยจ้ะเป็นไอ้เกล็ดสีขาวๆน่ะเขาจะต้มพวกสมุนไพรพื้นบ้านพวกนี้จะมีพวกตะไคร้มีพวกมะกรูดพวกอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในบ้านใบมะขามใบอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มาประคบไก่เขา <coughs> เขาประคบประมาณ7 วันไก่จะมีกำลังวังชาผิวจะแดงสวยเป็นสีชมพูเลยไก่จะแข็งแรงแผลก็หาย
อืม
ช่วงนั้น แม่ก็เป็น อายุยังน้อยเป็นสิวเป็นฝ้าทำนาเนาะตากแดดตากลม เราก็รักษายังไงก็ไม่หายเรามานั่งดู ตาแกเลี้ยงไก่ชน เอ๊ไก่มันก็ยังสวยได้ว่ามันใช้แค่น้ำต้มสมุนไพรบ้านๆน่ะ ทำไมเราจะสวยไม่ได้ พอจะคิดได้เราก็ไปขุดเลยขมิ้นที่เขามาทำให้ไก่พวกไพลพวกขมิ้นเนี่ยตัวไพล <coughs> ตัวขมิ้นมะกรูดตะไคร้พวกนี้ เอามาก็มาตากเอามาล้างน้ำแล้วก็หั่น แล้วก็ตากแดด3 แดดแล้วมาบดร่อนให้เป็นผง
อื
เมื่อก่อนไม่ได้อบไม่ได้อะไรหรอก
ม
<coughs> ไม่ได้ฆ่าเชื้อ เรามาผสม พวกมะขาม ที่คุณยายสมัยก่อนเนี่ยเวลาแกเป็นคุณนายตำรวจเนาะเวลาแกจะไปกินเลี้ยงนี่แกจะเอา ขมิ้นสดๆกับใบมะขามมาตำแล้วเอามาพอกหน้าเอามาถูตัว พอใกล้ๆวันงานเขาก็อาบน้ำเขาถึงถูสบู่นะ
<chuckles>
เขาถูสบู่แล้วผิวเขาน่าจะนวล สวยมากเลย ที่เขาแต่งหน้าแต่งตาเขาก็ไปกินเลี้ยงกลับมาแม่แกก็สวยเนาะแม่เราแกก็สวยอ่ะสวยกว่าเพื่อนแหละ ผิวพอแกสวยเพราะแกใช้สมุนไพร แกเป็นคนนางรองนะแกใช้สมุนไพรเราก็จำได้เราก็เลยเอาพวกมะขามเปียกเปลี่ยนไปเอามะขามเปียก วิวัฒนาการใหม่เมื่อก่อนนี่ทำไม่นึ่งนะเอาไปต้มไปคนเหมือนไปกวนกวนเหมือนทำขนมเลยนะเสร็จแล้วก็เอามาพอกหน้าขัดหน้าเดือนหนึ่งเต็มๆเลยซิ้วก็ไม่มีฝ้าก็ไม่มีสวยเช้งเลยทาแป้งก็ติดสวย จ้ะ ที่ก็เลย ต่อมาก็ได้มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ทุกวันเนี่ยเป็นตัวขัดผิวเนี่ย
อื มแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นที่มาของที่แม่เริ่มทำสมุนไพรใช่ไหมคะแม่คะแล้วอย่างนี้สมุนไพรเหล่านี้นี่คือเราสามารถเอาไปทำแบบสดๆได้ไหมคะหรือว่าต้องใช้แบบตากแห้งแบบนี้คะ
ใช่ใช่ ทำสดมันอยู่ไม่ได้นานแต่ก็ทำใช้ได้
โอ้
ทำใช้ได้เฉพาะตัว คือถ้าหนูอยากใช้ทำสดๆใช้ได้แต่ว่าจะให้มันมีคุณภาพที่คงทนนานเป็นปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้
อื
เราต้องมาวิวัฒนาการใหม่
ม
ต้องมาแปรรูปใหม่ ต้องใช้การอบฆ่าเชื้อการทำอะไรต้องสะอาดทั้งหมดจ้ะ
อืม
เราก็มาผสมผสานกับ คือทำใหม่เลยแต่มันเป็นสมุนไพรแท้ๆจะให้มันอยู่ได้คงทนนาน
อ๋อ
เราต้องใช้ตัวที่เป็นน้ำหรือเป็นเปียกๆเนี่ยต้องใช้สารกันเสียทุกตัว
อืม
ไม่ว่าทุกชนิดที่อยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศต้องมีสารกันเสียจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นหนูขอดูขั้นตอนวิธีการทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้หนูก็ต้องไปดูกับพี่หนิงพี่หนิงกำลังแต่งตัวอยู่ที่ห้องเก็บของ
โอเคเลยค่ะงั้นหนูตามไปดูกับพี่หนิงแล้วนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ
จ้าจ้า ห้องนั้นแหละลูกกำลังแต่งตัวอยู่
ค่ะขอแนะนำค่ะนี่คือผู้ใหญ่ปูนางวราพรการกระสังค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาผลิต สมุนไพรนวดหน้าขัดผิวค่ะ
อืมอันนี้ก็คือนวดได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งผิวกายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบนะคะก็มี อันดับแรกเลยนะคะก็มี ขมิ้นค่ะ
อืมผงขมิ้นใช่ไหมคะ ตัวนี้คือซื้อขมิ้นมาหรือว่าทำเองคะ
ค่ะ อันนี้ชุมชนปลูกเองแล้วก็ผลิตเองค่ะค่ะ
อ๋อ เป็นวัตถุดิบในชุมชน
แล้วต่อมาก็คือ มะขามเปียกค่ะ
อันนี้คือต้องแช่น้ำไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แช่ประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณให้มันเปื่อยเลยค่ะพอที่จะขยำได้ค่ะ
อ๋อ ให้เนื้อมันนุ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ คือตัวนี้นะคะชุมชนเรามีในชุมชนนะคะไม่ต้องซื้อจากที่อื่นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ลำดับต่อไปก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ ตัวนี้น้ำผึ้งเราซื้อจาก ที่อื่นนะคะของเราผลิตไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมี ตัวกันเสียค่ะ
อ๋อ วัตถุดิบส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นวัตถุดิบธรรมชาติทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มผสมผสานวัตถุดิบกันเลยค่ะ
โอเคค่ะก่อนอื่นเลยเราจะเอามะขามเปียกนะคะมาทำการขยำเนาะแล้วก็เอาแต่เนื้อนะคะเอาแต่เนื้อมะขามเปียกนะคะมะขามเปียกนี่ก็เป็นเขาเรียกว่ากรดเนาะกรดจากผลไม้ค่ะทำให้หน้าใส
ค่ะ อ
เนียนืขาวขึ้นนะคะใส่มะขามเปียกนะคะ
ม อื
ค่ะ
ม
มะขามเปียก หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ตัวสารกันบูดนะคะประมาณ1ปลายช้อนค่ะ เสร็จแล้วก็มาใส่ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งก็ช่วยบำรุงผิวหน้าผิวกายให้เนียนนุ่มนะคะ ค่ะเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะน้ำผึ้งน่าทานมากค่ะทานก็ได้ทำเป็นสมุนไพรก็ได้ค่ะสามารถใช้ได้ประโยชน์ของเขาค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะ
วัตถุดิบของเรานี่ก็คือ ทุกอย่างนั้นทั้งสามารถกินได้แล้วก็สามารถนำมาทำเครื่องสำอางได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ขมิ้นนะคะซึ่งเป็นตัวสำคัญเลยขมิ้นของเราเนี่ยเราจะเอาขมิ้นที่มีอายุตั้งแต่8เดือนถึง1ปีนะคะ
อ๋อ ก็คือถ้าอายุไม่ถึง8เดือนนี่คือใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือคุณภาพมันจะไม่ได้อะค่ะอันนี้คือแบบเอาขืมิ้นที่แบบแก่เลยอะค่ะเอามาใส่อะค่ะเราใส่หมดเลย1 ถ้วยตวง
อ ม ค่ะ อ๋อวัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นขมิ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะทำการนวดเนาะผสมให้มันเข้ากัน ใช้เวลาประมาณ5นาทีอะค่ะนวดให้เขาเข้ากันตัวสมุนไพรเนาะให้มันเข้ากันได้ดีอะค่ะ
ค่ะ
พอเรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไปนึ่ง นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะอันนี้คือสมุนไพรของเราที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นเนื้อสครับที่นึ่งสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นหนูขอลองจับดูได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะ
เนื้อสครับนะคะมีความละเอียดและความนุ่มมากค่ะคุณผู้ชม ขนาดใส่แมสอยู่นะคะยังได้กลิ่นถึงสมุนไพรนะคะไม่ว่าจะเป็นขมิ้นนะคะและมะขามนะคะถ้าหากเราได้นำมาถูผิวเรานะคะจะทำให้ผิวเรามีความขาวกระจ่างสว่างใสใช่ไหมคะพี่หนิง
ใช่เลยค่ะ
และหนูยังทราบมาอีกนะคะว่าที่กลุ่มแปรรูปสมุนไพรสตรีบ้านระกาใต้เนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สมุนไพรของเราจะมีทั้งหมดหลากหลาย มีประมาณ 20 ตัวนะคะ 20 กว่าตัว
อืม
นี่ของเราตอนนี้ได้อย. 4 ตัวด้วยกันนะคะ จะมีสมุนไพรขัดผิว สมุนไพรพอกหน้า โทนเนอร์มะเฟือง แล้วก็เซรั่มนมขมิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ด้านนอกนะคะ ตอนนี้ให้ผู้ใหญ่นะคะบรรจุเนาะ บรรจุ สมุนไพรขัดผิว ตามสบายเลยค่ะ เชิญค่ะน้องขวัญ เรามาดูสมุนไพรข้างนอกกันที่มีหลากหลายมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ
อ๋อที่เราทำเมื่อสักครู่นี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สมุนไพรตัวนี้จะเป็นสมุนไพรขัดผิวนะคะ เราสามารถใช้ได้ ทุกวันเลยช่วงเย็นๆนะคะ สามารถขัดแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนได้ ตื่นมาหน้าตาก็จะได้ เกลี้ยงเกลาแล้วก็สดใสค่ะ
อืมค่ะ แล้วตัวต่อไปเป็นอะไรคะ
ตัวต่อไปก็จะเป็นสมุนไพรพอกหน้านะคะ ตัวพอกหน้าเราสามารถเปิดได้เลยเนาะ ดูตัวพอกได้เลย อันนี้ก็สามารถพอกหน้าได้ พอกได้ทั้งตัวเลยค่ะ
อืม จะเป็นผงแบบนี้ใช่ไหมคะแล้ววิธีการใช้นี่ใช้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ เราสามารถเอาไปผสมกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติได้ แล้วก็เป็นสบู่เหลวนะคะ สามารถผสมกับสบู่เหลว แล้วก็ขัดตัว แล้วก็ขัดผิวหน้าได้เลยค่ะ
อ๋อตัวนี้ก็ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโทนเนอร์มะเฟือง ตัวนี้นะคะ โทนเนอร์มะเฟืองค่ะ นี่ค่ะ ใช้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ก่อนอาบน้ำหรือหลังอาบน้ำก็ได้นะคะ
อ๋อตัวนี้จะเป็นตัวทำความสะอาดผิวหน้าก่อนอาบน้ำหรือว่าหลังอาบน้ำก็ได้ใช่ไหมคะแล้วสรรพคุณตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของอะไรคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำให้ผิวหน้าสะอาดนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสิวฝ้าก็จะลบเลือนนะคะ จะทำให้แบบผิวกระชับด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีตัวต่อไป อันนี้เป็น signature เลยนะคะ เซรั่มขมิ้นค่ะ เซรั่มขมิ้นตัวนี้นะคะ
อืม
อันนี้คือราคา 150 บาทค่ะ อันนี้ขมิ้นของเรานี่มี story นะคะ ขมิ้นของเราเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้จะมีเวลาเราปลูกไปเขาจะมีตัวนมขมิ้นนะคะ ซึ่งจะแค่บริบทภูมิสังคมตรงเนี้ยมันมีแต่ว่าที่อื่นไม่มีนะคะ เคยไปที่อำเภอสตึกแล้วก็ไปซื้อขมิ้นเขาเนาะไปขุดแล้วก็ไม่มีนมขมิ้น นมขมิ้นก็จะเป็นตัวที่เป็นติ่งอะค่ะที่ออกมาจากหัวขมิ้นนะคะเขาเรียกนมขมิ้นนะคะ
อื ม อ๋อก็คือหาได้ในพื้นที่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ แล้วก็มีเฉพาะหน้าหนาวเนาะเขาจะออกอะค่ะ ตัวนี้ค่ะ
อ๋อเขาจะออกเป็นช่วงๆของเขาใช่ไหมคะจะไม่ออกทั้งปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราต่อไปก็จะมีเป็น ครีมอาบน้ำแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นสมุนไพรเครื่องหอมนะคะ
อืม
แล้วก็ที่เห็นนี้ก็จะเป็นสมุนไพรอบไอ้น้ำแล้วก็นี้ก็จะเป็นลูกประคบอะค่ะ
อ๋อ
ลูกประคบเอาไว้ประคบเวลาเราปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ยค่ะ สามารถเอาไปประคบได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ฝีมือในการทำลูกประคบของเราเนี่ยจะดูว่าละเอียดแล้วก็สวยงามมากค่ะ ที่นี่ที่เดียวที่ทำได้ละเอียดขนาดนี้ค่ะ
อืมน่าสนใจทุกตัวเลยนะคะงั้นวันนี้หนูมาแล้วเดี๋ยวหนูขอช็อปกลับบ้านเลยแล้วกันนะคะงั้นหนูเอาตัวที่พี่หนิงแนะนำหนูเลยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรขัดผิวค่ะ ตัวนี้นะคะ
อื
แล้วก็อันนี้เป็นสมุนไพรพอกหน้านะคะ
ม อืมได้ขัดผิวได้พอกหน้า
ใช่ค่ะ ตามด้วยโทนเนอร์มะเฟืองค่ะ แล้วก็ signature เลยค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้เซรั่มขมิ้นนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาใส่ถุงให้นะคะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเอาใส่กระเป๋าค่ะหนูเอากระเป๋ามาค่ะ
โอ้กระเป๋าสีเขียวสวยจังค่ะ
เดี๋ยวหนูใส่กระเป๋ากลับ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะ
520 บาทค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้มาถึงที่นะคะ เราลดให้ 20 บาทค่ะ เป็น 500 บาทค่ะ
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะลดโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะที่คิดเองทำเองและยังสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หนิงนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้เราและผู้ชมทางบ้านทีมงานยุวชนอาสาพาเลาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ